อากาศคนมาเที่ยวไล่ดิพี่น้องไงคนมาเที่ยวไลยเนาะเนาะากาศสบายดีทุกคนเนาะมันก็มาหอดน้ำตกรีพี่้วยพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายนร่หากาศให้ดูเนาะเย็นดีเนาะโอ้ป่าป่าเล่นเห็นเด็กรืมจ <fia nude. S 2> ่าปีรีไปนะไป ใ <ś> ช <verdad> ่บรรยากาศดีนี่บรรยากาศกันดีสุดยอด ามอกออต้นนี้เขาตกแต่งามมางามเลยพีนาะก็ไัยงามเลยพี่น้องเลยนำตกตานยังไงวะตาดสมพมิตรบ่ พาพี่น้องไเปเบิ่งอากาศทานอาหารมาเด้อพี่นอ้องเด้อผมได้อยากมาเที่ยวเนาะเบิ่งตะมวนนี้นี่พี่น้องฝรั่งลายรีบพี่น้องเลยสุดยอดเนาะอากาศอา,า,ากาศก็ดีเนาะอยู่กลางแม่น้ำกลางแม่น้ำโคง้ง จะพาไปเบิ่งพี่น้องเลยเราสินาเทียวสำเร็จเนาะบรรยากาศ เส,สมาเบิงคางนี่ก่อนเบิ่งคางนี่ก่อนอ่าบรรยากาศพี่น้องเลยขากเล็กพี่นอ้องบรรยากาศคนมาเที่ยวไล่พี่น้องเลยคนมาเที่ยวไล่เนาะ ก็นีมาจะเป็นก่าเหตุของห้งองผ่าแต่เก่าว่าจังยากาศมองเอย,อยขับลิน้นเนาะยากาศสวยงามเลยอากาศับลิ้น <laughs> ต้นนี้น่าจะเป็นเข้าเห็ดโฮงไฟฟ้าเก่าวะพี่น้องนี่เนาะเข้าเห็ดน่าจะดดนเลยเนาะนอกจากบ,บุหูเนาะนั่นน,น,ฟฟน,บบน,นี่พี่น้องเห็นวะใบผัดเนาะที่เขาเห็ดเก็ดกระแฝไฟวะนะกับบุหูเนาะอ๋อขากระลยพี่น้องบรรยากาศ ดดีดิพูนเฮ้ยข้าเหตุจูพูนเฮ้ยเฮ้ยพูนอยู่พูนไปย่างถามทางนะเดี๋ยวสิไปขามทางแล้วเนาะสลิงเขาก็มีไฮคีพี่น้องเลยมีม่องชีสลิงเนี่ยพวกว่อ๋อสวยงามด้วยพี่น้องชุดยอดเนาะเกามีสลิงไฮคีพี่น้องเลยสลิงขี่ข้าพี่น้อง กเหตุมีทรายสลิ่อ่ในีเนาะนี่ตาดีด้ยบนยางบนเบื้องเบื้องคว้าอูเบื้างยางฮะเออตาตาดีด้วยก่นเนาะนี่จะพามาเบื้งอ้ฟังเบื้องนี่ยก่น้อง บรรยากาศสวยงามเลยพี่นอนอะน้ำตกตาดสมพมิตรเขามีสลิงใหขี่พี่น้องเอ้ยแต่เยาฮบอได้ยีีเนาะฮะบกกาหยหานเนาะอ๋องามไม่ได้พี่น้องเลยงามสุดยอดความงาหมหองไหเบาเนาะน้ำหลึกอันอตรายหามลง อ,อเดี๋ยงปาพี่น้องมือสบบรรยากาศสบพี่น้องสวยงามพี่นโอคมองเขาขี่สลิงขามไป ยางว่าพี่นอระวังหลบด้อะเดี๋ยวพาสมบรรยากาศไปรเรื่อยๆเนาะเี่ยพาเป็นทางครัวอูพี่เนองคนมาเที่ยวร้ายพี่เนอะคนมาเทียยเท่ยวร้ายยู่ดๆเนาะ ววสวยงามมาให้ว่าเอา่น้องเลยนีหงทีสลิงเนาะวดสลิงอ๋อพี่นองสวยงามไเลยเนาะงามไปพวกขามไปฟังด่วน อย่างงามเนาะยังได้ซูมให้เบิดขึ้นอ๋องามดีเนาะ มีคัวอุ่ยไปนอนเลย,อยมองเขาขืนคีสลิงเนาะมองเขาขืนโหนสลิงไปเบื้องนะขาปิดเนาะฮสลิงไปนอนเลยเห็ดมานสลิงเนาะ เขายังก่อศางเนาะก็าเหยียดแถลเลาะเนาะคัวอ <London>. ูเนี่ยเขายังปีดไหวเขายังบุทัานหายคนเที่ยวพี่เนาะเขาเห็ียดแถลเลาะวะคัวอูเนี่ยวะเขาเห็ียดแถลเลาะเขายังปีดไหวเขายังก่อศางเนาะเขายังบุษฐานหายคนเที่ยวเนาะ ก็เห็ดยังโมทันเหลาเนาะพี่น้องทายจะรูปมันไล้ไหมทายจะรูปมันไล้ก็เห็ดยังโมทันเหลาเนาะพี่น้องเนาะเป็นยังปรับปรุงเนาะเป็นยังปรับปรุงใหม่ก็กำลังปรับปรุงในโมทันเหลาพี่น้องทันเหลานี่แห้งสวงามครับพี่น้องเลยก็เห็ดเนาะ อ๋อขาดไปดูสิเนาะเดี๋ยวเขาต้องปรับปรุงเนาะเป็นบมวดทันเหลเือเนาะโอ้ยตอนยังเห็ดพีด่น้องก็เห็ดไปหอดพุ่นเนาะเราเห็ดเอ่อมองคีสลิงไปหอดพุ่นเนาะ แต่ว่าเขายังบาท่านเปิดให้กีเถื่อนออเนาะผีสร้างผีกเนาะก็อเเห็ดตากเลยติอ่อมมาหอดผีเลยเนาะนี่ยเเห็ดอ่อมมหอดเลยผีเ,เน,เนาะมองทีสลิงเนาะแต่ว่าเขาเห็นไม่มาทันเลยเขาจะสู้มันเป็น้องบนเนาะ โอ้ยพี่น้องสไลิงเห็นบหรพี่เนาะนี่เขากำลังเห็ดโคง้งเนาะโค้งลังาคาเรียนงูทนเลยเอา โอเคนะพี่น้องน้ำตกตาชุ่มพมิดเนาะเอากระหรือว่าน้ำตกลีพีเนาะเอากระสีจกขีดไปเที่ยงสมมติกรพี่น้องได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็ดลิปต่อไปเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง คนมาเที่ยวลายพี่น้องแต่ว่านำโตกอยู่มองไปก็ยังเห็ดแบบท่านแหลวสมบูรณ์ไปได้เนาะพี่น้องเนาะยังบีทันเช็ดสมบูรณ์เนาะก็ยังเห็ดแบบต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะก็ยังเห็ดบบทันแหลวเถอะเนาะแต่ว่ามวนพี่น้องบรรยากาศดีเนาะทัานเขาเห็ดแล้วกันสิมวนกว่านี้พี่น้องมีหมองโฮนสลิงเนาะ ไลยพี่น้องบรรยากาศก,นะก็ดีเนาะโอเคพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม